ยายผัดข้าวใส่ไข่เด้อนี่เด้อผัดข้าวสวยใส่ไข่ จั่วจั่วจั่ว มันไม่ฮ้อนเท่าไหร่ไข่สุกก่อนค่อยจะเอาข้าวลง ผัดข้าวใส่ไข่กินเที่ยงเด้อนี่เด้อ มาเด้อ FC เอ้ยบ่เฮ็ดอีหยังเลยมื้อนี้สิผัดข้าวใส่ไข่ ไข่สุกจักหน่อยก่อนค่อยเอาข้าวลง ผัดข้าวใส่ไข่กินเที่ยง ฝนก็บ่ตกฮ้อนก็ฮ้อนเด้อยายฮ้อนเหือแตกเหือแตนแล้ว ไข่สุกก่อน ตักออกให้มัน นี่ก่อน ไฟยายคือบ่ลุกว่ะ ไฟลุกก็จวดจวดอยู่ตัว ไข่มุนๆไว้ ไฟมันบ่ลุกตัวนี้ ไฟยายไม่ลุกทำไมไม่ลุกดีวะไฟนี่ พื้นแห้งพื้นเปียก พื้นเปียกมันก็ไม่ค่อยพุ่ง ไม่ค่อยพุ่ง ยายเอาข้าวลงด้วยนี่เด้อ จวดลงไป เอ้ย เอารสดีลงจักหน่อย เอา ซอสจักหน่อยก่อน เอาผงนัว ผงนัวลง น้ำปลาลง ขอน้ำตาลพร้อม น้ำตาลลงไปเลย อันนี้เพิ่มสีสัน เพิ่มสีสันก่อนเลย เดี๋ยวยายนี่เบิ่งก่อน ผัดไปเรื่อยๆ ผัด ข้าวใส่ไข่ กินเที่ยงกัน สุดท้ายค่อยจะเอาหอมใส่ ไปข้าวแตกๆก็ ข้าวมันบ่แตก ฮ้อนก็ฮ้อนนี่พี่น้อง ข้าวมันบ่แตกจากกันเป็นก้อนนี่เลย ว่านยายหุงข้าวหลาย มันลืมมาผัดกิน เอาสีสันใส่อีกจักหน้อยก่อน ผัดไปเรื่อยๆ ยายจะชิมเบิ่งกันเด้อ มันจืดมันจาง พอดี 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 ขอหวาน ขอน้ำตาลสักนิด ไข่มันสุกแล้ว ไข่ทอดแล้วยายค่อยใส่ข้าวดอก ยายขอหอมโรย ขอหอมโรยลงไป หอมโรยลงแล้วกินได้ เอาได้ ยายจะตักกันเด้อนี่เด้อ มาเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ กินข้าวผัด ข้าวผัดใส่ไข่ ต้นหอม บ่เฮ็ดหยังหลาย ฝนก็สิตก ฟ้าฮ้องบึ้มๆๆ อยู่ มันสิตกให้บ่พี่น้อง เฮ้ย ฮ้อนก็ฮ้อนแท้ ยายฮ้อนฮ้อน